นะคะมันก็มีการ เล่นใช้กระบวนการ ทางศาลทางองค์กรอิสระทั้งหลายแหล่ที่จะทำให้คุณอภิสิทธิ์คุณ สุเทพเนี่ยหลุดพ้นคดีไปโดยไม่มีการไต่สวนใดๆทั้งสิ้นที่เกิดขึ้น นะคะซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่ากระบวนการศาลนะคะศาลแล้วก็กระบวนการอิสระในประเทศองค์กรอิสระในประเทศนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไงเขายืนอยู่ตรงไหนของทางการ ขณะที่ฝ่ายของประชาชนเองนะคะนอกจากผู้เสียชีวิตไปนะคะส่วนประชาชนคือ84 คนเจ้าหน้าที่รัฐอีก10 คน มันก็มีคนที่บาดเจ็บ นะคะ ก็ คุมด้วยคดีแต่เมื่อพรกฉุกเฉินจนกระทั่งคดีอาวุธร้ายแรงคดี อ้างยี่มีอาวุธแล้วก็การก่อความรุนแรงทั้งหลายแหล่อีกจำนวนมากนะคะจำนวนมากอย่างเช่นผู้ที่โดนคดีเผาศาลากลางในพื้นที่จังหวัดภาคอีสานเนี่ยก็โดนสูงสุดก็คือ32 ปี นะคะ แล้วก็จำนวนโอเคตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกจากคุกกันแล้วนะคะก็ติดคุกกันมา10 กว่าปีในที่สุดก็โอเคมีการลดโทษลงมา คนเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาควรจะได้ออกจากคุกตั้งแต่ปี 2556 ก่อนการรัฐประหาร เขาควรจะได้ประโยชน์จากการนิรโทษกรรม ที่ผลักดันโดย รัฐบาลเพื่อไทยในขณะนั้นแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีการเอาผู้นำรัฐบาลผู้นำกองทัพนะคะไม่มีคุณทักษิณอยู่ในร่างพรบนิรโทษกรรมด้วยแต่พอมัน พรรคเพื่อไทยไปเล่นแร่แปรธาตุนะคะยัด คนเหล่านี้เข้าไปในพรบนิรโทษกรรม มันก็เลยเจ๊งกันหมดคนที่ควรจะได้ประโยชน์จากร่างพรบนิรโทษกรรมปี 2556 ก็ไม่ได้ก็ติดคุกต่อแล้วก็เกิดการรัฐประหารขึ้นแล้วก็นำมาสู่ระบอบคสช.อีก8 ปี นะคะ คนที่ติดคุกจำนวนมากอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะถึงแม้ว่าเขาจะหลุดออกจากคุกแล้วนะคะใช้โทษจนหมดแล้วแต่ว่ามันมีประวัติติดตัวเขาอยู่ จำนวนมากลำบากมากนะคะถ้าคุณติดคุกนานๆเนี่ยในสุดคุณกลับมาออกมาแล้วคุณไม่เหลืออะไรเลยอะ อาชีพของคุณที่เคยมีธุรกิจของคุณมีมันพังหมด บางกรณีคือเสียบ้านนะคะในกรณีถ้าคนที่ติดคุกเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัว มันกระทบไปหมดถึงลูกหลานเขานะคะเด็กที่เรียนหนังสืออยู่ นะคะ บางครอบครัวเสียบ้านมันมีครอบครัวหนึ่งนะคะที่ภาคอีสาน บ้านที่ ผ่อนชำระอยู่ในศึกถูกยึดเขาก็ต้องย้ายออกมาแล้วก็ไปปลูก กระต๊อบอยู่ใน บนที่นาของคนอื่น ลูกสาวถูกข่มขืน ในที่นี้ใครจะรับผิดชอบเขาคือเวลามันเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องทางการเมืองเนี่ยนะคะ มันเกิด domino effect เต็มไปหมดเลยกับคนในครอบครัวซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ดังนั้นเนี่ยการเรียกร้องนิรโทษกรรมเขาเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ไปช่วยเยียวยาด้วยซ้ำไปนะคะมันเป็นแค่ช่วยทำให้ผ่อนจากสิ่งที่มันหนักอึ้งแล้วมันยังผูกคอเขาอยู่เนี่ยมันหลุดสักทีหนึ่ง แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น ปัจจุบันก็เหมือนกันนะคะอย่างที่คุณไอจีนบอกสิ่งที่เกิดขึ้นครอบครัวเคสยังว่าเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวในขณะนี้ที่โดนข้อหา112เกิดมาตลอดนะในช่วงตั้งแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการรัฐประหาร2549ที่คดีความที่เกี่ยวกับมาตรา112นี่มันทะยานขึ้นนะคะ เป็นหลากหลายร้อยปีมีครอบครัวจำนวนมากที่เดือดร้อนนะคะ
โอเคครับก็เราก็ได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นเนาะไม่ว่า
ส่วนหนึ่งที่เป็นฝีมือของประชาชน ถ้ากระบวนการยุติธรรมสามารถเอาผิดกับคนเหล่านั้นได้จริงๆก็ดำเนินไปแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราเห็นก็คือกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวกับประชาชนนั้นมันมีปัญหาให้ตั้งคำถามมากๆเลยว่ามันยุติธรรมจริงเหรอนะคะเช่นการตัดสินคนว่าละเมิดพรกฉุกเฉินในช่วง ที่ปราบประชาชนมีนาคมถึง พฤษภาคมรัฐบาลพิสิทธิ์ประกาศพรกฉุกเฉินคุณจับคนแล้วตัดสินได้ภายใน1วันเนี่ย ทำได้ยังไง หรือว่าในกรณีการเผาศาลากลางจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็คือ ผู้ที่ถูกกล่าวหาคนหนึ่งเนี่ย ถูกตัดสินจำคุก32ปีแต่ในกระบวนการไต่สวนเนี่ยนะคะคนหนึ่งที่เป็นพยานให้กับเขาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่กรมน.ซึ่งยืนยันว่าเข้าไปช่วยกันดับไฟศาลากลาง แต่ความเห็นนี้ไม่มีน้ำหนักใดๆเลย ในการตัดสินของรัฐของศาล เพราะศาลมีอคติหรือไม่ต่อคนเสื้อแดง นะข้อมูลหลักฐานที่เราระบุไว้ในรายงานสปช.หลักฐานจำนวนมากที่ใช้ในการตัดสินจำคุกคน10ปี20ปี30ปี มาจากภาพถ่ายซึ่งมันกำกวมมาก นี่เป็นเหตุว่าเมื่อนิรโทษกรรมมันถึงนำมาสู่การที่ว่าต้องนิรโทษกรรมเพราะเราไม่เชื่อในความยุติธรรมไงคะ ขณะเดียวกันคนที่ใช้อาวุธ ใช้กฎหมายจำนวนมากจัดการกับประชาชนกลับลอยนวลพ้นผิดตลอดมานะคะนี่เป็นเหตุผลว่านี่เป็นเหตุผลสำคัญของการเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมขอบคุณค่ะ
โอเคครับก็ ขอบคุณอาจารย์พวงทองครับแล้วก็มีคำถามหนึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนิรโทษกรรมโดยตรงนะแต่ว่าเกี่ยวกับประเด็นสำคัญมากๆเลยก็ขณะนี้เนี่ยในสภาตรงนี้ของเรามีการพูดคุยอภิปรายกันเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับขบวนเสด็จปัญหาเกี่ยวกับที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับมีทั้งฝ่ายค้าน
สื่อช่องหลักเนี่ยอย่างเช่นช่อง3เนี่ยจะเห็นว่าก็เรื่องนี้ก็ถูกเอาไปพูดบ่อยมากทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลยนะคะอย่างเช่นตอนที่เคลื่อนไหวเรื่องครก.112ให้การ นะคะที่จะแก้ไขร่างมาตรา112นะตอนนั้นคือประมาณปี2554ถ้าจำไม่ผิด54ไม่มีสื่อกระแสหลักใดๆรายงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนี้เลย มีแต่ภาพบางทีมีแต่ภาพไม่มีคำบรรยายด้วยซ้ำไปให้ประชาชนไปเดาเองว่าก็ทำอะไรหรือไม่ก็คือดูภาพตรงนี้นะแล้วไปกดดูประชาไทยเอาละกัน นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของการถกเถียงเรื่องนี้มันขยายมากยิ่งขึ้น <coughs> มีนักการเมืองมีพรรคการเมืองกล้าที่จะ <coughs> แต่ต้องเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แต่กระแสโต้กลับก็แรง ฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ฝ่ายที่เขายืนยันว่า ประเด็นมาตรา 112 ประเด็นสถาบันกษัตริย์เป็นเรื่องที่จะแตะต้องไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั้นเขาก็ยังยืนกรานเราไม่เห็น การประนีประนอมเราเห็นแต่การความคิดที่มันออกเป็นสองด้านที่มันคุยกันไม่รู้เรื่อง ในขณะที่ประชาชนตื่นตัวมากยิ่งขึ้นแต่ก็จะมีกลุ่มคนที่ยังยืนยันว่าจะต้องเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง นะคะ
ครับขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านมากๆครับก็จริงๆวันนี้เนี่ยใน